ดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หมอมิ้นนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่ประจำวันที่ 5 มกราคม 2565 นะคะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอมิ้นด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยเนาะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ 3 ใบเนาะเป็นยังไงบ้างนะคะ Six of Pentacles Six of Swords and Queen of Swords คุณนะคะจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็จะก้าวไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นดีขึ้นเนาะ จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็การงานของคุณอย่างที่บอกว่าประสบความสำเร็จมีความมั่นคงมั่งคั่งนะคะ ปังมากๆ แต่ว่าจะไม่มีอะไรได้มาโดยง่ายนะคะ คุณจะต้องมีเรื่องให้ฟันฝ่าอุปสรรคไปถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ และการเงินของคุณนะคะ จะเป็นคนที่มีเงินแบบเหลือๆเลยนะคะ มั่นคงมั่งคั่งเนาะ ร่ำรวยให้แบบไม่หวังผลตอบแทนนะคะ ต่อไปนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่ของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะ The Fool The Fool นะคะ Ace of Swords and Four of Cups คุณนะคะจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องงานแล้วจะดีจะปังจะประสบความสำเร็จมากๆเลยเนาะ คุณชอบออกไปเรียนรู้ออกไป มีเรื่องมีสิ่งท้าทายอะไรใหม่ๆ และจะดีจะประสบความสำเร็จ คุณชอบความสนุกสนานมีความสุขเนาะ และคุณนะคะจะมีเรื่องให้เลือกนะคะ ให้ตัดสินใจนะคะ โดยเฉพาะเรื่องงานมีคนนำเสนอให้คุณหลายสิ่งหลายอย่าง แต่คุณก็ยังเลือกไม่ได้เลยนะคะ ยังอยู่ในช่วงการเลือกต่อไปเนาะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่ของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ Nine of Pentacles The Emperor and Three of Cups งานของคุณนะคะต้องเป็นทีมเนาะ ต้องมีทีมเวิร์กหรือมีหุ้นส่วนนะคะ ถึงจะดีจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็คุณจะเป็นคนที่มีเงินนะคะ มั่นคงมั่งคั่งประสบความสำเร็จเรื่องเงินมากๆเลยนะคะ และคุณนะคะจะเป็นคนที่มีอำนาจนะคะ มีความ ร่ำรวย โดยเฉพาะงานอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศ งานเกี่ยวกับออนไลน์จะยิ่งดียิ่งปังนะคะ ยิ่งประสบความสำเร็จเนาะ ต่อไปขออนุญาตเปิดไพ่นะคะ ของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ มีไพ่เดทนะคะ Three of Pentacles and Nine of Wands คุณนะคะจะเป็นคนที่ขยันขันแข็งนะคะทำงานหนักและจะดีจะประสบความสำเร็จเนาะแต่งานคุณต้องยอมรับว่าเหนื่อยหน่อยนะคะหนักหน่อยแต่ว่าดีแน่ๆถ้าคุณขยันขันแข็งเนาะหลังจากนี้จะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะจะมีเรื่อง สิ่งดีๆมีเรื่องดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ และคุณนะคะการงานของคุณการเงินของคุณถ้าคุณมีทีมเวิร์กมีหุ้นส่วนนะคะจะยิ่งดียิ่งปังยิ่งประสบความสำเร็จนะคะ ต่อไปนะคะขออนุญาตเปิดไพ่ของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ Two of Cup Ten of Swords and the World คุณนะคะจะมีคนคอยทิ่มแทงนะคะ รอให้คุณล้มแล้วเขาก็จะเหยียบซ้ำนะคะช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะทำอะไรอย่าใจร้อนอย่ามุทะลุดุดันเนาะใช้ความนิ่งเยอะๆนะคะสยบความเคลื่อนไหวเนาะการงานของคุณจะดีนะคะมีความมั่นคงมั่งคั่งโดยเฉพาะงานอะไรที่เกี่ยวกับคนรักหรือว่างานอะไรที่เกี่ยวกับครอบครัวนะคะจะยิ่งดีนะคะและคุณนะคะจะมีสิ่งอะไรดีๆเข้ามาหาคุณมากๆเลยเนาะมีคนคอยสนับสนุนอวยพรอวยชัยให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ต่อไปขออนุญาตเปิดไพ่ของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ The Tower Four of Swords and King of Wands ช่วงนี้นะคะคุณจะต้องหมั่นทำบุญนิดนึงนะคะอาจจะมีเรื่องพลิกดีกลายเป็นร้ายพลิกร้ายกลายเป็นดีเนาะให้ทำบุญไว้ก่อนเลยนะคะเป็นการป้องกันเนาะทำบุญกับบุพการีทำบุญกับค่าน้ำค่าไฟ วัดอะไรอย่างงี้เนาะ จะได้ผ่อนหนักให้เป็นเบานะคะ แล้วก็ช่วงนี้ให้ใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวเยอะๆเนาะมีคนคอยทิ่มแทงคุณอยู่นะคะอย่าใช้อารมณ์โต้ตอบเนาะเพราะว่าจะนำมาซึ่งสิ่งที่มันแย่ลงนะคะการงานของคุณจะประสบความสำเร็จมีความมั่นคงมั่งคั่งการงานคือดีมากๆปังมากๆเลยเนาะ ขออนุญาตเปิดไพ่ของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ Queen of Pentacles Ten of Cups and the last one Two of Wands พลังงานของคุณขึ้นดีมากๆ สวยขึ้นมาก สวยมากๆเลยนะคะ คุณจะมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จเรื่องการเงินนะคะ การเงินของคุณคือดีมากเลยเนาะ ปังมากๆเนาะ การงานของคุณมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นนะคะ ครอบครัวดีครอบครัวอบอุ่นนะคะ การงานของคุณโดยเฉพาะงานอะไรที่เกี่ยวกับงานออนไลน์ งานต่างประเทศจะดีมากๆ ปังมากๆนะคะ ขอให้คุณเฮงๆปังๆ ทุกผู้ทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ